สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาพบกับไอเทมสุดพิเศษในปี 2021 นี้นะคะถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงไม่มีไอเทมนี้ถือว่าเชยมากๆเลยค่ะแล้ว Papapha ซื้อไปแล้ว <laughs> แล้วซื้อมาอีก 3 อันเป็นไอเทมที่อยากบอกต่อมากๆราคาไม่ได้แพงถ้าซื้อใน Shopee ไม่ได้แพงอุปกรณ์นั้นก็คือนี่เลยค่ะ ทะดา <laughs> วันนี้เราซื้อมาแบบใหญ่วิสบึ้มค่ะแล้วเราจะมาแกะกล่องพร้อมกันเลยนะคะรับรองเลยนะว่าถ้าใครได้ไอเทมนี้ไปอ่ะเราจะแบบ เขาเรียกยังไงอ่ะแก้ปัญหาเราได้ตรงจุดสุดๆสุดๆจะพูดเลยว่า Papapha ใช้มา หลากหลายรูปแบบมากๆแต่อันนี้คือดีจนซื้ออีก3อันน่ะมันไม่มีทางเป็นไปได้ทุกคนนึกออกปะโอ้โห จากโกมาแล้วจากโกอยากรู้มันคืออะไรเหรอแม่สำหรับคนเลี้ยงสัตว์นี่เกี่ยวกับแมวไหมอ่ะ มันก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะที่รีวิวไปแล้วนั่นก็คืออันนี้ซื้อเองเลยนะเขาไม่ได้จ้างนะจ๊ะก็คือมันเป็นตัวใส่น้ำแมวทำไมรู้ไหมต้องมีอ่ะต้องมีเยอะๆหลายๆอันคือ Papapha มีแมวหลายตัวแล้วเราจะเอาไว้ที่ต่างๆไงประเด็นนะแล้วเราจะประสบปัญหาการวางน้ำน้องที่มีปัญหาตลอดปัญหาคือ1ทรายเข้าไป 2อาหารเข้าไปอาหารเม็ด3ข้าวคลุกปลาทูเข้าไปไม่รู้เป็นอะไรจะเข้าไปในชามข้าว4มัน6 <laughs> มัน6ฟังไม่ผิดนะคะมัน6มัน7มัน8วันนี้นะคะนี่เราได้สีใหม่คือสีฟ้าเราสีฟ้ามา2อันสีชมพูมาอันนึงแล้วเราก็มีสีเทาอยู่แล้วอันนึงนะ น่าจะใช่คือแบบมันดีมากอะทุกคนควรจะมีนะ พูดเลยควรจะมีที่บ้านเนี่ยดูสิ มันดีมากมากเลย ดีสุดๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูปัญหาของแต่ละที่กันดีกว่าว่าเป็นยังไง แต่ตัวนี้คงไม่ต้องใส่น้ำให้ดูแล้วมั้งใส่ให้ดูอันนึงแล้วกันเดี๋ยวใส่ให้ดูสีฟ้าอันนึงนะแล้วก็จะมาทำให้ดูทั้งหมดเลยว่าแต่ละจุดอะปัญหามันเป็นยังไงถึงจะต้องซื้อมามีมาต้อง4อันทั้งบ้านเลยนะคะโอเคเดี๋ยวไงเราจะไปใส่น้ำกันค่ะ รอบที่แล้วอะเขาให้ตัวนี้มาแล้วไม่ได้ใส่ ไอตัวยึดอะ <laughs> ยึดไม่ให้มันไอเนี่ยอะไรนะเขาเรียกว่าไงอะ ให้มันกระดุกกระดิกได้แต่พอไม่ใส่ตัวยึดมันก็ไม่ได้กระดุกกระดิกนะทุกคนตัวเนี้ยนี่ลืมใส่แต่ว่าวันนี้ใส่ซะหน่อยเพราะว่าเห็นแล้วไงเห็นแล้วก็ใส่สักหน่อย <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะเดี๋ยวไปขอกรอกน้ำให้ใส่ให้เต็มวันนี้ก่อนมาทุกคนติดเสร็จเรียบร้อยนะเราจะมาให้ดูกันจะๆเลยวิธีก็คือสุดแสนจะง่ายเลยเราก็นำน้ำอ่ะใส่เข้าไปให้เต็มเลยนะคะแล้วก็จะมีเทคนิคพิเศษด้วยนั่นก็คือใส่แมวดำลงไป <laughs> ใส่น้ำลงไปทุกคน ใส่ให้เต็มนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเติมน้ำบ่อยๆเดี๋ยวจะบอกเทคนิคพิเศษอ้าวไม่เต็มเหยือกโอ้แสดงว่าเยอะมากนะเหยือกปั่นน้ำนี่คือเยอะมากค่ะ แต่ว่าเราจะต้องไปใส่นะจุดที่เราจะใส่นะทุกคน เต็มเลยนะคะเต็มแบบประมาณคอนี้เลยอันนี้อะไรลงไปกลับมาก่อน <laughs> มันมีอะไรลงไปข้างในด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาออกมานะคะ ออกมา ออกใบไม้ไม่เป็นไร ใบไม้นี่เราใส่ตรงนี้ลงไป แล้วเราก็ปิดจุกอย่างนี้นะคะปิด ไว้แบบนี้น่ะน้ำเขาไม่หกนะคะทุกคน น้ำไม่ได้หกออกมานะคะ เดี๋ยวป้าพาจะต้องเทน้ำตรงนี้หน่อยแล้วก็คือมันจะมีล็อกของเขาอยู่เห็นไหมล็อกตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวป้าพาจะไปใส่น้ำให้เต็มหมดทุกลูกโลกก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปกันทีละจุดเลยนะคะไป อันนี้เราจะพามาดูจุดแรกก่อนนะคะนี่คือแบบ real time มากๆดูนี่คือเราจะกวาดและถูทุกเช้าและเย็นนะคะนี่ฟุตบอลใครเล่นเนี่ยเราจะให้ดูว่าความสกปรกนั้น <laughs> ป้าพาตัดขนจากโกนะเกียร์ถอยไปลูกเนี่ยคือน้องจะกินแล้วมันจะสะบัดแบบนี้ออกมาค่ะทุกคนเราก็จะต้องเอาไว้ให้เขาห่างไกลจะบอกว่ายังไงดีน้ำตรงนี้ค่ะเขาจะสกปรกแค่ตรงนี้เราสามารถนำไปล้างได้แค่ตรงนี้นะเราไม่ต้องล้างทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะป้าพาจะเอาไปเปลี่ยนประมาณ 2-3 วันครั้งอะแต่ว่าถ้าเราเอาวางไกลกว่านี้นะคะทุกอย่างมันก็จะไม่กระเด็นค่ะจะให้ดูว่าแต่มันจะไม่มีสิ่งสกปรกเข้าไปในนี้ได้ไงนึกออกใช่ปะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูที่ลิชชี่แล้วกันว่าตรงที่ลิชชี่อ่ะน้ำมันสกปรกแบบไหนเนาะมันก็คือยากมาก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ลิชชี่กันนี่เราจะให้ดูน้ำลิชชี่นะคะน้ำลิชชี่เนี่ยสะอาดมากแต่ว่าด้านในนั้นอ่ะส่วนมากจะมีข้าวตกลงไปค่ะลิชชี่มาดู ก็จะมีข้าวตกลงไปเนาะไม่รู้เป็นอะไรแล้วตรงเนี้ยก็จะไม่สะอาดนี่คือเพิ่งเปลี่ยนน้ำนะเพราะสังเกตได้น้ำมันจะยังเต็มอยู่เนี่ยคือเราล้างแล้วนะมันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเป็นตะไคร่เนาะเดี๋ยวเราจะเอามาวางแทนให้น้อง ดิชี่อย่าเพิ่งกิน <laughs> ค่อยกินโชว์ที่หลังลูกนะทุกคนพอเราได้ที่แล้วใช่ไหมเราจะวางอันเนี้ยไว้ห่างกระบะทรายนิดนึงแต่ว่าจะไม่ให้ใกล้เกินที่จะมีคนมาเตะได้เราใส่น้ำลงไปในนี้ก่อนนะคะนี่คือเทคนิคเพราะว่าป้าพาไม่ได้ใส่รอบแรกอะ่ะมันเป็นไงรู้ไหมน้ำเกือบหมดครึ่งหนึ่งเลยอะ่ะนี่เราหล่อน้ำไว้ก่อนเลยนี่หล่อน้ำแล้วก็หมุนกลมๆลงไปนะ เนี่ยก็ใส่ลงไปในนี้ ใส่เข้าไปเนี่ยมันยังไม่โดนแบบยังไม่โดนมุมเขานะหมุนหมุนนิดนึงทุกคนเดี๋ยวมันจะเข้าล็อกนี่นี่นี่เจอล็อกละนี่ล็อกนี้ กระเถิบนิดนึง กระเถิบขึ้นกระเถิบลงนิดนึงพอล็อกนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมเข้าล็อกแล้วเราหมุนทีนึงค่ะเนี่ยแค่นี้เอง น้ำเขาก็จะไหลออกมาตลอดเวลาเลยเห็นปะนี่ค่ะมาถึงจุดที่3ของบ้านนะคะที่จะให้น้ำน้องคือหน้าห้องน้ำชั้นบนนั่นเองเนาะก็ที่ให้น้ำตรงนี้ค่อนข้างที่จะสะอาดนะเพราะว่าเราจะเปลี่ยนเรื่อยๆค่ะจะไม่ซีเรียสเท่าไหร่ แสงไม่ค่อยมีนะทุกคน ด้านบนเนาะนี่เราก็จะวางไว้ตรงนี้เลยหน้าห้องน้ำซึ่งมันล็อกแล้วมันก็จะไม่แบบเขาเรียกว่าไงอะ ไม่เตะอะไม่เตะ นี่นะพอเราเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นเหลี่ยมมุมเขาคือมุมตรงนี้นะด้านนี้ ขยับนิดนึง โอเคหมุน ได้แล้วไปเราไปจุดต่อไปกันอันนี้คือจุดสุดท้ายนะคะของแมวเนาะอันนี้เป็นของแมวนะคะแต่พอเรามีลูกหมาเนี่ยเราเอาน้ำไปให้ลูกหมาอีกที่หนึ่งค่ะนี่ค่ะลูกหมา เอาไม่ใช่นี่ค่ะลูกหมาเราเอาน้ำมาไว้ตรงนี้ซึ่งสกปรกป้าพาทาแป้งตรงนี้มันสกปรกมากเลยอันนี้เราก็เก็บแล้วแต่เดี๋ยวเราจะมาบอกน้องหมาว่า เราจะเอาไว้ตรงนี้แทน อันนี้คือเราใช้เป็นแก้วให้เขาเลยนะ <laughs> ทุกคน
ต้องใส่น้ำลงไปก่อนนิดนึง
ใช่ใช่ใช่ โอ้กะแล้วล่ะ กะแล้วล่ะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรใส่ให้เต็มเลยลูกใส่ให้เต็มเลย เบาๆ โอเคตอนนี้หกเปียกไปหมดเอามาเอาเลย
เพิ่มความสมจริงของน้ำไงนะคะ
อ่ะฮะคือน้องแก้วต้องคิดว่าอันเนี้ยเนี่ย มันจะต้องไปโดนตรงนี้พอดีแล้วเพื่อมันจะจ้ำลงอย่างนี้แล้วน้ำมันจะไหลออกมาไง นึกออกปะอ่ะ หมุน ใส่เข้าไปเลย อือฮะ ยกนิดนึงแบบนั้นแหละถ้ามันบุ๋ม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 นะหมุนทีนึงนั่นแหละถูกต้องแล้วเป็นไงรู้สึกดีปะ
ดีมาก
ดีดีดีเห็นปะ
สุดยอด
ไปลูกหมีมาว่ากินน้ำตรงนี้นะคะ ลูกหมี ลูกหมีกินน้ำตรงนี้นะคะ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องบอกเยอะ <laughs> ไปนอนดีกว่า <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน
ชอบที่นอนมากเลย
ใช่รู้สึกจะชอบที่นอนไอเทมนะควรมีทุกบ้านนะคะอันนี้ป้าพาซื้อมา255 บาทนะคะแล้วก็ส่งฟรีด้วยเนาะโอ้โหสุดยอดไปเลยค่ะก็มีทั้งหมด4อันแล้วแนะนำนะให้ทุกคนมีกันทุกบ้านเลยถ้าไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ